เรื่องผีผี เรื่อง เอาผัวฉันคืนมา ประพันธ์โดย นินราตรี อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ ร่างบางในชุดนอนสีขาว กลิ้งลงจากบันได10ขั้น แล้วนอนแน่นิ่งกับพื้น หัวนั้นแตกเป็นแผลฉกรรจ์ มีเลือดไหลออกมา และยังมีเลือดออกจากปากและจมูก จากนั้นก็เปื้อนชุดนอน ขาข้างหนึ่งของเธอพับงออย่างเห็นได้ชัด เจ้าของร่างผู้น่าสงสารเสียชีวิตอย่างอนาถ โดยมีร่างในชุดดำยืนอยู่ชั้นบนสุดของขั้นบันได แล้วส่งเสียงหัวเราะด้วยความสะใจ <laughs> ไปซะได้ก็ดี ขอให้ไปรับกรรมในนรกเถอะนะ จากนั้นก็มีเสียงหัวเราะดังอีกครั้ง และร่างสูงโปร่งในชุดดำก็วิ่งลงจากบันได ก่อนจะเปิดประตูบ้านแล้วหายออกไปในความมืดของคืนที่ไร้แสงจันทร์ รับร่างคนร้ายไปได้ไม่นาน รถยนต์ราคาแพงก็แล่นเข้ามาในบ้าน หลังจากประตูที่เปิดด้วยรีโมทเลื่อนออกจากกันแล้ว ชายร่างสูงก้าวลงมาจากรถแล้วมองเข้าไปในบ้านด้วยความแปลกใจ ทำไมลีไม่เปิดไฟนะ บรรพตขมวดคิ้วเข้าหากัน เพราะรู้ว่าทุกคืน ลีลาภรรยาสุดที่รักจะเปิดไฟภายในห้องโถงเอาไว้ หลังจากเขาเข้าบ้านแล้ว เธอถึงจะปิดไฟและเปิดไฟดวงเล็กตรงเชิงชายที่หลังคาแทน นักธุรกิจหนุ่มก้าวเข้าไปในบ้าน วินาทีแรกสัมผัสถึงความเย็นยะเยือกของอะไรบางอย่าง และได้กลิ่นเหม็นคาวเลือด กลิ่นเลือดมีอะไรเกิดขึ้น เขานึกถึงเมียว่าจะได้รับอันตราย เพราะเธออยู่บ้านเพียงคนเดียวเท่านั้น แม้รู้ว่ามีลูกจ้าง แต่ก็ขอลากลับบ้านไปได้3 วันแล้ว ลี ลี บรรพตวิ่งไปในบ้านด้วยหัวใจที่เต้นแรงผิดปกติ แล้วก็เปิดไฟให้ความสว่าง ทันทีที่ความมืดหายไป บรรพตผงะเมื่อเห็นร่างของลี นอนจมกองเลือด ดวงตาเบิกกว้าง ขาผิดรูป เขาผวาเข้าไปหา แล้วก็คุกเข่า โดยช้อนหัวเธอวางลงที่ท่อนแขน ลี ลีเป็นอะไรไปครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แต่เธอนิ่งเพราะหมดลมหายใจไปแล้ว บรรพตกอดร่างเมียรักด้วยความเสียใจเมื่อรู้ว่าเธอสิ้นชีวิตแล้ว เขาร้องไห้ปานว่าจะขาดใจกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ จากนี้ไปเขาจะทำอย่างไร และอยู่คนเดียวได้ไหม ลีเป็นเมียที่ดีที่สุด ไม่เคยทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ ชาตินี้เขาคงหาผู้หญิงดีๆ อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ลี ใครทำคุณนะ ถ้ามีคนทำร้าย ผมจะตามไปเล่นงานมัน ไม่ว่าอยู่ในนรกก็ตามทีเถอะ บรรพตให้คำมั่นสัญญาว่าจะล่าหัวคนที่ทำร้ายลี แม้ไม่รู้ว่าเป็นใครก็ตาม หลังจากงานศพของลีผ่านพ้นไปแล้ว บรรพตใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง เขาอยู่กับความเงียบเหงา จนออกเที่ยวกลางคืน เพื่อให้ลืมความเศร้า ต่อการจากไปของเมียรัก ร้านที่เป็นผับมีดนตรีเล่น และสาวสวยมาดักจับเหยื่อ และเขาก็เจอกับสาวสวยหุ่นเซ็กซี่ เธอเข้ามาหาเขา หลังจากคุยกันแล้ว เธอก็ให้ช่องทางการติดต่อ ซึ่งเขาก็รับไว้ตามมารยาทเท่านั้น และเขาก็ให้ที่อยู่แก่พวกเธอเหล่านั้นไปบ้าง สิ่งที่ตามมาก็คือ ผู้หญิงพวกนั้นก็จะติดต่อเขามาด้วยจุดประสงค์เดียว นั่นก็คืออยากได้เงินและตัวเขา บรรพตรำคาญจึงให้มินตราเลขาคนสนิทจัดการ แต่มินตราก็อ่อนหัดไม่ค่อยกล้าใช้มาตรการเด็ดขาด จนเขาต้องขู่ถ้าหากเธอไม่ทำให้ผู้หญิงเหล่านั้นออกไปจากชีวิต มินตราเองก็จะถูกไล่ออกจากงาน และแล้ววันหนึ่ง มินตราก็บอกเขาว่า มินบอกผู้หญิงที่ตื้อคุณบรรพตว่า มินเป็นเมียใหม่ค่ะ ฮะ ขนาดนั้นเลยหรือ ค่ะ ก็ต้องใช้ยาแรงแบบนี้แหละค่ะ ไม่อย่างนั้นเขาก็จะไม่ถอย แถมยังด่ามินอีก ไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมเนี่ย มินตราทำท่าจะร้องไห้ที่ถูกผู้หญิงกลางคืนใช้คำรุนแรงจนทำให้เธอสะเทือนใจ บรรพตสงสารเลขาจับใจ จึงหาวิธีที่ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น คุ้มสิครับ ผมจะให้โบนัสคุณเพิ่มขึ้น และเย็นนี้จะพาไปกินข้าวที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศดีมาก หวังว่าจะทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นนะครับ ให้โบนัสเพิ่ม และพาไปกินข้าวริมแม่น้ำ มินตาทวนคำ แล้วเบิกตากว้างด้วยความดีใจ ซึ่งเธอไม่คิดว่าเจ้านายจะใจดีขนาดนี้ ใช่ ไปกินข้าวด้วยกันก่อน ผมหิวแล้วครับ หญิงสาวอ้ำอึ้ง เพราะกลัวจะเป็นที่ครหา แม้เขาไม่เคยมีทีท่าว่าจะจีบ แต่เธอก็กลัวเพื่อนร่วมงานจะเอาไปนินทา ผู้หญิงหลายคนจ้องจะจับบรรพตเพราะทั้งหล่อและรวย คนที่แสดงออกนอกหน้านั้นก็คือยุวดี พนักงานกิจกรรมของบริษัท ยุวดีจะบอกเพื่อนๆว่า เธอจะทำให้บรรพตสนใจให้ได้ แต่เขาไม่เคยมองเลย นอกจากพูดคุยกันในฐานะลูกน้องเท่านั้น เร็วเข้าผมหิวแล้ว ผมไปรอที่รถนะ ค่ะ ได้ค่ะ หญิงสาวคว้ากระเป๋าถือ แล้ววิ่งตามเจ้านายไป ทว่าก็ต้องเบรกตัวโก่ง เมื่อยุวดีถลันมา ยืนดักตรงหน้า แล้วมองด้วยสายตาไม่พอใจ มินจะไปไหน รีบเสียจนแทบจะชนฉันแน่ ฉันจะออกไปข้างนอกค่ะ ไปไหนล่ะ ยุวดียังคงจี้ถาม มินตราใจเสีย มองตามร่างใหญ่ของเจ้านายที่เข้าไปนั่งในรถ บอกมา เธอจะไปไหน เราจะไปกับเจ้านาย ฮะ ไปกับคุณบรรพตนั่นเหรอ ไปไหนกัน ไปกินข้าวจ้ะ หญิงสาวพูดได้แค่นั้น แล้วก็วิ่งจากไปทันที ทิ้งให้ยุวดีส่งเสียงกรี๊ดด้วยความอิจฉา เมื่อเธอไม่เป็นที่สนใจ แก่เจ้านายรูปหล่อ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาคาบคุณบรรพตไปแน่ เธอจ้องร่างสูงบางของมินตราด้วยความเกลียดชัง ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ ก็จะแกล้งให้ชีวิตไร้สิ้นความสุข มินตราอ่อนหวานน่ารัก ช่างเอาใจ และอ่อนน้อมถ่อมตน แม้ว่าจะไม่ค่อยสวย แต่นิสัยเธอดี สร้างความประทับใจแก่บรรพตจึงคิดว่าผู้หญิงคนใหม่ของเขาคงจะเป็นเลขาคนนี้ มินตรา ผมก็เป็นม่ายมา2 ปีแล้วนะ ทราบแล้วค่ะเจ้านาย เลิกเรียกผมเจ้านายได้แล้ว อ้าว ไม่ให้มินเรียกคุณว่าเจ้านาย จะให้เรียกว่าอะไรคะ ก็เรียกว่าที่รักสิครับ มินตราได้ยินเช่นนั้น เธอตกใจเพราะตั้งตัวไม่ทัน ฮะ ที่รักหรือคะ คุณบรรพตคะ มิน หญิงสาวอ้าปากค้าง เมื่อเจ้านายรูปหล่อให้เรียกแทนตัวเองว่าที่รัก เธอไม่เข้าใจว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ใช่ ผมคิดดูแล้วนะ ผู้หญิงที่เหมาะจะเป็นแม่ของลูกผม ก็คือคุณนี่แหละ คุณบรรพตแต่งงานกับผมนะ เขาถือโอกาส ช่วงที่มินตราอยู่ในอาการงุนงง จึงสวมแหวนลงที่นิ้วนางข้างซ้ายของเธอ จากนั้นก็ยกขึ้นจูบ เธอถึงกับซาบซ่านในทรวงใน จริงหรือคะ มินไม่ได้ฝันไปนะ ครับ คุณไม่ได้ฝัน แต่เป็นเรื่องจริง คุณจะต้องแต่งงานกับผม เราจะเป็นผัวเมียกัน ขอบคุณนะคะ ที่เมตตาผู้หญิงที่ไม่มีอะไรอย่างมินค่ะ หญิงสาวกล่าวด้วยเสียงสั่น และร้องไห้ด้วยความดีใจ บรรพตจึงกอดร่างงาม เอาไว้ด้วยความรัก ทว่าเขากลับได้ยินเสียง เหมือนใครบางคนร้องไห้ ชายหนุ่มมองไปรอบๆตัว แต่ไม่เห็นอะไรจึงคิดว่าหูแว่วไปเอง งานแต่งงานของบรรพตกับมินตรา จัดที่โรงแรมแห่งหนึ่ง พนักงานบริษัทต่างพากันมาร่วมงาน ขาดแต่ยุวดี ทุกคนรู้ดีว่าเธอชอบบรรพตเมื่อผิดหวังก็เสียใจเป็นธรรมดา และก็คงลาออกจากงานด้วยเช่นกัน ระหว่างงานแต่งดำเนินไปอย่างชื่นมื่น จู่ๆเกิดเสียงฮือฮาดังขึ้น กันเอาไว้ อย่าให้เธอเข้ามาในงานได้นะ เสียงเจ้าหน้าที่โรงแรมดังขึ้น แต่ร่างสูงโปร่งในชุดสีดำถือพวงหรีดเข้ามา แล้วโยนใส่มินตรา ขอให้ความรักของแกจงวายวอด ยุวดีทำไมถึงทำอย่างนี้ มินตราตกใจ ร้องไห้จนตัวสั่น บรรพตโกรธจนเลือดขึ้นหน้า เขากระชากแขนยุวดี แล้วลากออกไปจากงาน คุณเป็นผู้หญิงที่จิตใจต่ำตมมาก โชคดีที่ผมไม่ได้คุณเป็นเมีย คุณยังไม่รู้ตัวอีกหรือว่าคุณน่ะโชคร้ายที่คว้านางเลขาหน้าจืดมาเป็นเมีย มันไม่ได้รักคุณหรอก มันรักเงินของคุณ มันมีผัวอยู่แล้ว คุณบรรพตคะ เขาใส่ความมินค่ะ มินตราร้องไห้อย่างน่าสงสาร บรรพตจึงให้เจ้าหน้าที่ของโรงแรม ลากตัวหญิงสาวออกไปจากงาน แล้วก็กอดร่างบางของเจ้าสาว ไว้แนบอก เขาสงสารเธอที่สุดที่ถูกเล่นงานจากนางมารร้ายเข้ามาทำลายงานแต่ง หลังจากผ่านเหตุการณ์อกสั่นขวัญแขวนมากันแล้ว ก็ได้เวลาส่งตัวบ่าวสาวเข้าหอ โดยมาที่บ้านของฝ่ายชาย ผู้ที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาในบ้านและรู้สึกเย็นอย่างประหลาด โดยเฉพาะมินตรามีอาการหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด เธอรู้ว่าเมียเก่าของบรรพตตกบันไดตาย เธอจึงมองไปที่พื้นอย่างหวาดหวาด ตั้งแต่คบหากันมากับเขา เธอไม่เคยมาที่บ้านหลังนี้เลย มินตราขอให้เขาซื้อบ้านหลังใหม่ แล้วขายหลังนี้ แต่เขาไม่ยอม บรรพตยืนยันว่าจะต้องอยู่ที่นี่จนหมดลมหายใจ พิธีส่งตัวเข้าหอจบสิ้นลงแล้ว พวกแขกต่างพากันกลับไปจนหมด เหลือแต่บ่าวสาวอยู่ด้วยกัน มินตรานั่งก้มหน้านิ่งเงียบบนเตียง บรรพตมองเจ้าสาวอย่างแสนรัก แล้วค่อยๆลูบใบหน้างาม ก่อนจะบรรจงจูบ ฝ่ามือเข้าไล้ไปตามผิวเนียนนุ่ม มิน ถอดชุดแล้วไปอาบน้ำกันเถอะ มินอายค่ะ หญิงสาวตอบด้วยเสียงสั่น ทำท่าไร้เดียงสา แต่เขากลับรวบร่างงามเข้ามากอด มินตาสะดุ้งกับสิ่งที่สัมผัส เธอกรีดร้อง เมื่อเห็นเนื้อตัวเขาเน่าเฟะ และเนื้อหลุดเป็นแผ่นๆ จากนั้นส่งกลิ่นเน่าเหม็น ว้าย ช่วยด้วยค่ะ หญิงสาวผลักร่างบรรพตออกห่างด้วยความกลัว จนเขาล้มหงายหลัง ก้นกระแทกพื้น เขามองเธอด้วยความไม่พอใจ มิน คุณเป็นอะไร ทำไมผมแตะต้องตัวคุณไม่ได้เลย ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ คือมินเห็นเนื้อของคุณเน่าหลุดลุ่ย แล้วก็มีน้ำเลือดน้ำหนองค่ะ บ้าไปกันใหญ่แล้ว ผีที่ไหนกัน คุณคงจะเหนื่อยจนเกินไป อาบน้ำเถอะนะ แล้วก็นอนพักผ่อน ค่ะ แต่มินไม่กล้าอาบน้ำคนเดียว มินตราแสดงความหวาดกลัวออกมาอย่างชัดเจน และกวาดตามองไปทั่วห้อง จนตัวสั่นเทา บรรพตเริ่มใจไม่ดี บรรพตรู้ว่ามินตากลัวผี แต่ทำไมต้องกลัวมากขนาดนี้ด้วย เขาไม่เข้าใจเธอเลยจริงๆ ผมจะไปอาบน้ำเป็นเพื่อนนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ แค่ไปยืนเฝ้าหน้าห้องก็พอแล้ว ตามใจ ผมจะผลัดผ้าแล้วอาบน้ำเหมือนกัน มินตราค่อยใจชื้นขึ้นมาบ้าง เมื่อบรรพตบอกว่าจะเฝ้าหน้าห้องน้ำ เธอจึงเปลี่ยนผ้าแล้วก็เข้าไปอาบน้ำ ระหว่างก้มไปล้างหน้า แล้วเงยหน้าขึ้นมา หญิงสาวสะดุ้ง เย็นวาบไปทั้งตัว เมื่อเห็นใครบางคนสวมชุดนอนสีขาวอยู่ที่หน้ากระจก ร่างนั้นยืนข้างหลังเธอ แล้วก็มีเลือดเปรอะเปื้อนจนแดงฉาน ว้าย ช่วยด้วย ผี ผี มินตราร้องสุดเสียง แล้วก็ออกมาจากห้องน้ำ บรรพตจับแขนเธอเอาไว้ เขามองด้วยความแปลกใจ ผีอะไร และผีที่ไหนกัน ผีในกระจกค่ะ สวมชุดนอนสีขาว และมีเลือดเต็มตัวไปหมดเลย บรรพตสะดุ้ง แล้วอึ้งไปชั่วครู่ เพราะลักษณะที่มินตราบอก คือลีเมียที่ตายไปแล้ว เพราะเธอตกบันได แต่ก็ไม่คิดว่า วิญญาณของลีจะมาอยู่ที่นี่ คุณตาฝาดไปละมั้ง จริงๆนะคะ มินเห็นผีเมียเก่าคุณแน่ๆ เหลวไหลหน้า สวมเสื้อผ้าแล้วนอนเถอะครับ ผมจะอาบน้ำ มินไม่กล้าอยู่คนเดียวค่ะ ความกลัวของมินตราสร้างความหงุดหงิดแก่เขา จนไร้อารมณ์พิศวาสจึงต่างคนต่างนอน มินตราก็เอาผ้าคลุมหัวจนจรดปลายเท้า แล้วนอนพลิกตัวไปมา กว่าจะหลับก็ต้องใช้เวลานาน เธออึดอัดหายใจไม่ออก เหมือนมีอะไรหนักๆมาทับที่อก เมื่อลืมตาขึ้นก็เห็นเงาตัวใหญ่ของใครบางคนนั่งทับร่างเอาไว้ ใบหน้าของคนนั้นจ่อเข้ามาใกล้ๆ กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง ว้าย ผี ผี เธอร้องสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงออกมา มินตรากลัวจนแทบขาดใจ <laughs> กลัวฉันหรือ นางคนชั่ว ฉันขอโทษ มินตราพูดกับผีที่เป็นเมียของบรรพต แววตามันจ้องเธอด้วยความโกรธแค้น ฉันไม่ให้อภัยแก แกทำร้ายฉัน วางแผนแย่งคุณบรรพตไปจากฉัน ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโทษ ฉันจะทำบุญกรวดน้ำไปให้นะ ฉันบอกแล้วไงว่าไม่รับ สิ่งที่แกทำกับฉัน มันชั่วช้าเกินไป ฆ่าเมียเพื่อเอาผัวเขา ฉันไม่ให้แกเสพสุขกับเขาหรอก ฉันจะปกป้องผัวฉัน แกจะทำอะไรฉันนางผี แกก็ต้องเป็นเหมือนฉันไง นางผู้หญิงชั่ว ถ้าอย่างนั้นอย่าอยู่เลย มินตราสะดุ้ง ตาเหลือกกว้าง เมื่อมือผีลี นั้นบีบคอเธอจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวดิ้น เอาขาฟาดกับที่นอนไปมา ด้วยความทรมาน อีกไม่นาน เธอจะเสียชีวิตเหมือนลีที่เธอเคยผลักตกบันได ด้วยจุดประสงค์อยากจะครอบครองทุกสิ่ง รวมทั้งตัวของบรรพต วันนี้เธอสมหวังได้แต่งงานกับเขา โดยใช้มารยาหลายร้อยเล่มเกวียนทำเป็นคนใส่ซื่อไร้เดียงสา แต่ซ่อนความร้ายกาจเอาไว้ บรรพตตกหลุมพรางที่เธอขุดล่อเอาไว้ จนขอแต่งงาน แต่เธอไม่อาจเสพสุข เมื่อผีลีอาฆาตและรอคอย เวลาที่จะล้างแค้น ผีลีไม่ยอมให้ผัวและเธอก็ทวงคืน โดยเอาชีวิตของมินตาไปแทน ก่อนที่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายจะจบลงนั้น มินตราได้ยินเสียงผีลี หัวเราะด้วยความสะใจ ฉันยอมตกนรกหมกไหมชั่วกับชั่วกัน ขอแค่ลากผู้หญิงคนนี้ไปลงนรกด้วยกัน คุณบรรพตลีไม่ยอมให้คนชั่ว อยู่เคียงข้างกับคุณหรอกค่ะ สักวันมันก็จะทำร้ายคุณ เพราะมันมีผัวอยู่แล้ว ลีทำเพื่อคุณ ถ้าชาติหน้ามีจริง ลีขอเป็นเมียของคุณอีกครั้ง ลาก่อนสุดที่รัก ผีลีเลือนล่างหายไป หลังจากสังหารหญิงชั่วอย่างมินตราให้ตายตกไปตามกัน